ทุกครั้งที่คุณโพสต์ ทุกครั้งที่ใช้มือถือ ทุกครั้งที่ใช้อุปกรณ์สื่อสาร ทราบไหมว่าทิ้งร่องรอยทางดิจิทัลเอาไว้ ซึ่งร่องรอยเหล่านี้สามารถใช้ในการสืบคดีได้ด้วย แล้วก็ร่องรอยทางดิจิทัลเหล่านี้ไม่ได้ลบกันง่ายๆซะด้วย สวัสดีค่ะพบกันใน digital Thailand กับเอิ้น Panraphee เราทุกคนมีสัญชาตญาณของการเป็นนักสืบ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่คอยสืบหาความจริงเรื่องคุณแฟน ซึ่งในยุคดิจิทัลอย่างทุกวันนี้ การสืบหาความจริงก็ทำได้ง่ายขึ้น เพราะเรามีทั้งสมาร์ทโฟน มีกล้องวงจรปิด มีการใช้งานโซเชียลมีเดียต่างๆ ทำให้สามารถสืบหาความจริงได้จากร่องรอยที่พวกเราทุกคนทิ้งเอาไว้ ทั้งบนโลกจริงและโลกดิจิทัลนะคะ และสิ่งที่เอิญกำลังพูดถึงอยู่นี้ก็จะเกี่ยวข้องกับคำสองคำก็คือ Digital Forensics และ Digital Footprint ค่ะ และทั้งสองคำนี้คืออะไร จะช่วยในการสืบคดี สืบหาความจริงต่างๆ ได้ยังไง วันนี้พามาคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญ ด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ชื่อดังระดับประเทศ อย่างอาจารย์ปริญญาหอมเอนก กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ในคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Asis Professional Center จำกัด และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไซเบอร์ตรอนจำกัดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณเอิ้นครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เห็นอาจารย์โพสต์ในโซเชียลนะคะว่าอย่างเคสของคุณแตงโมเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ Digital Forensics หรือว่าการพิสูจน์พยานหลักฐานทางดิจิทัลและ Digital Footprint หรือว่าร่องรอยทางดิจิทัลมาช่วยในการสืบคดีได้
ครับ
ซึ่งก็สามารถที่จะใช้กับคดีอื่นๆได้ด้วยให้อาจารย์เล่าให้ฟังถึงเรื่องนี้สักหน่อยค่ะ
ครับ ครับเคสของคุณแตงโมที่ตกน้ำเป็นที่ สนใจของประชาชนมากแล้วก็ทุกคนก็อยากจะทราบความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นปกติเวลามีคดีที่มีความสลับซับซ้อนแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
ฆาตกรรมหรือว่าเป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยความประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะมีรายการสืบจากศพก็คือคุณหมอพรทิพย์ก็จะออกมา
ค่ะ
นะคุณหมอพรทิพย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ นะครับหมอที่สืบจากศพเรียกหมอนิติเวช
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียก forensic science นะนิติวิทยาศาสตร์ไปพิสูจน์หลักฐานทาง body ร่างกายของคนแต่ตอนนี้มันมีวิชาการอีกอันหนึ่งที่เราควรรู้คือ Digital Forensics
ค่ะ
นะการพิสูจน์จากหลักฐานทางดิจิทัล นะครับซึ่ง Digital Forensics เนี่ย จะมีตั้งแต่ Mobile Forensic คือพิสูจน์หลักฐานที่มือถือ นะครับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ Forensic จะเป็น Mac จะเป็น Windows ก็ได้หรือว่า Cloud Forensic นะครับ Social Media Forensic คือไปดู Facebook ไปดู Twitter ไปดู Line ไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะ การที่ไปดูหลักฐานพวกนี้มันคืออะไรคือร่องรอยที่ผู้ใช้เนี่ย เข้าไปในแพลตฟอร์มแล้วไปพิมพ์ไปเล่นไปโพสต์ไปไลค์และเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มเนี่ย เขาจะมีการเก็บประวัติการใช้งานของเรา ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่า Digital Footprint ร่องรอยทางดิจิตอลคือ การกระทำของเราที่กระทำกับแพลตฟอร์ม ไม่ว่าเราจะ เข้าไปเขียนอีเมล อ่านอีเมล เข้าไปโพสต์ เข้าไปไลค์ เข้าไปแชร์ หรือว่าขับรถไปไหน search คำว่าอะไร ซื้อสินค้าอะไร ทุกอย่างที่เรากระทำไปโดยการใช้สมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ในการทำงานเนี่ย จะถูกเก็บไปเป็นปุ่มระบบย้อนหลังเป็น10 ปีเลย
Digital Forensics หรือนิติวิทยาดิจิทัล คือหนึ่งในศาสตร์ของนิติวิทยาที่ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เข้ามาช่วยเหลือในการวิเคราะห์ พิจารณาและตรวจสอบหลักฐานทางดิจิทัล เพื่อนำมาประกอบการทำคดีได้ ซึ่ง Digital Footprint หรือร่องรอยทางดิจิทัลนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยได้มาก เพราะถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ Digital Footprint ก็เหมือนกับการบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรมต่างๆ บนโลกอินเทอร์เน็ต
แล้วก็แต่ก่อนนี้เวลาบริษัทใหญ่ๆพวกนี้เขาเก็บข้อมูลเราเนี่ย Facebook เอ่ย Microsoft เอ่ย Google เอ่ย Apple เอ่ยเนี่ยเขาไม่ต้องบอกเรา แต่เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสหภาพยุโรปมีกฎหมายชื่อ GDPR นะ General Data Protection Regulation แล้วก็ประเทศไทยเราก็มีกฎหมายพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ อ้อ
PDPA ซึ่งในนั้นเนี่ยได้บอกไว้ว่าเจ้าของแพลตฟอร์มจะต้อง บอกเราว่าเขาเก็บอะไรเราบ้าง และจะต้องเปิดเผยให้เราเข้าไปดูว่าเราโพสต์อะไรเราไลฟ์อะไรเราขับรถไปไหนเราทำอะไรเนี่ย จะต้องให้เราเนี่ยเข้าไปดูเข้าไปล้างได้
อืม
เข้าไปลบ digital footprint ของตัวเองได้ นะซึ่งตรงนี้มันกลายเป็นผลดี กับตำรวจ กับเจ้าหน้าที่ว่า
ค่ะ
ถ้ามีเหตุการณ์อาชญากรรมอะไรเกิดขึ้นเนี่ย สามารถเข้าไปในระบบคลาวด์ของแพลตฟอร์ม แล้วก็เข้าไปดู digital footprint เนี่ยย้อนหลังไปหลายๆปีเลย ถึงแม้ว่าโทรศัพท์นั้นจะถูก ลบ หรือว่าโยนทิ้งน้ำไปทำลายหลักฐาน แต่ footprint ที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่ในคลาวด์เนี่ยมันยังมีอยู่ แล้วมันเป็น fact ที่จะปฏิเสธไม่ได้ เพราะฉะนั้นตำรวจก็ควรจะ สืบพยานนะครับสืบพยานนะแล้วก็เอา footprint ที่มีอยู่ในไซเบอร์เนี่ยอยู่ในคลาวด์เนี่ย
ค่ะ
เอามาเปรียบเทียบกับคำให้การของ ผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัย แล้วก็match กับข้อมูลที่ อยู่ในมือถือ
อืม
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยสมมติเขาลบอาวุธผมโทรคุยกับคุณเอิญเมื่อกี้นี้แล้วผมลบ เราสามารถลบในเครื่องได้
อืม
ผมสามารถเข้าไปลบในคลาวด์ได้ แต่สิ่งที่ผมลบไม่ได้คือที่ ISP ที่ AIS dtac 2 ผมลบไม่ได้ แต่เมื่อตำรวจไปที่
อืม
ISP ISP ก็จะบอกว่า เรามี PDPA นะถึงแม้ยังไม่บังคับใช้ก็ตามทีต้องขอหมายศาล
อืม
นะเพราะนั้นงานนี้มันแบ่งเป็น3ปาร์ตี้คือตัวผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัย1ปาร์ตี้ ตัว ISP AIS dtac 2 อีกปาร์ตี้หนึ่งผู้ให้บริการคลาวด์โซเชียลมีเดีย Facebook Google Apple Microsoft อีกปาร์ตี้หนึ่งแล้วเวลาเราอยู่ๆเราไปเนี่ยอย่าว่าแต่
ค่ะ
third party ที่เป็น ISP หรือผู้ให้บริการเลย เอาแค่ผู้ต้องหาเนี่ยถ้าเขาไม่เปิดสักอย่างหนึ่ง เนี่ยให้ใส่ password ไม่ใส่สักอย่างหนึ่งเนี่ย ตำรวจก็เข้าถึงข้อมูลพวกนี้ไม่ได้ เพราะนั้นอาจจะต้องมีเรื่องของอำนาจในพรบการทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อำนาจของพนักงานเจ้าหน้าที่การขอหมายศาลเหมือนคนมาที่บ้านเราตำรวจมา ไม่มีหมายค้นเราไม่ให้เข้าบ้านเรา ถ้ามีหมายค้นมาโอเคให้ดูได้ หมายค้นในนั้นบอกว่าค้นอะไรบ้างมายึดคอมพิวเตอร์เราเอาไปแต่คอมพิวเตอร์ของลูกเราไม่ได้เพราะไม่หมายไม่ได้ cover คอมพิวเตอร์ของคนที่อยู่ในบ้านอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น เรื่องของการขอหมายศาลเรื่องการทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นเรื่องที่สำคัญเราเคยเห็นเคส FBI กับ Apple มาแล้ว นะผู้ก่อการร้ายเข้าไปกราดยิงคนที่สหรัฐอเมริกา นะ FBI ขอให้ Apple เปิดมือถือของคนคนนี้มันอาจจะตายไปแล้วหรือมันไม่ยอมเปิดอะไรไม่รู้ล่ะ Apple ไม่ยอมเปิด นี่สหรัฐอเมริกานะไปขึ้นโรงขึ้นศาลกันเพราะนั้นผู้ให้บริการเนี่ยเขามองว่า footprint ของคนคนนั้น คนคนนั้นคนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการเปิด นะถ้าคุณจะให้ความร่วมมือตำรวจ คุณบอกตำรวจไปเลยอ่ะโอเค ผมเข้ามาอ่ะคุณไปดูเลยอ่ะ login ไปเลย บางคนก็กลัวว่าอ้าวเฮ้ยคุณดูเพราะเรื่อง ข้อมูลคุณแตงโมตกน้ำแต่คุณมาเห็นข้อมูลผมว่าทางธุรกิจผมไปคุยกับใครผมไปเจอใคร คุณต้องรักษาข้อมูลให้ผมด้วยนะ ในพรบความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้บอกไว้เลยว่าพนักงานเจ้าที่ถ้าเอาข้อมูลไปแล้วไปรั่วมีความผิดอาญาด้วย นะเพราะนั้นกำลังจะบอกว่ากฎหมายนี่เขาก็ได้เขียนข้อไว้หมดแล้วว่า คุณให้ข้อมูลกับตำรวจได้และตำรวจที่เอาข้อมูลคุณไปนั้นจะต้องเก็บรักษาข้อมูลคุณไม่ให้รั่วไหล ไม่งั้นเดี๋ยวคุณเสียข้อมูลไปอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยอันนี้ก็คือเรื่องของ Digital Footprint ที่ใช้ในการปฏิปต่อประกอบ ข้อมูลในการพิจารณาคดีไปขอข้อมูลโทรเข้าโทรออกจาก AIS dtac 2 ขอข้อมูลในมือถือของผู้ต้องสงสัย ไปเอาข้อมูลจากใน Digital Footprint ที่อยู่ในคลาวด์ของ Service Provider ทั้งหลายแหล่เอามาประกอบกันทำผังทำไดแกรมออกมาก็จะทำให้สามารถจะคลี่คลายคดีที่สลับซับซ้อนได้
ตอนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ปริญญาหอมเอนกมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
และคุณผู้ชมคะ เรื่องของ Digital Footprint หรือว่าร่องรอยทางดิจิทัล นอกจากนำมาใช้ในการสืบคดีสืบค้นหาความจริงได้แล้ว แต่ในอีกด้านหนึ่งเมื่อเราทราบแล้วว่ามีร่องรอยเหล่านี้คงอยู่ การใช้ชีวิตประจำวันของเราก็ต้องระมัดระวังด้วย เพื่อไม่ให้ digital footprint หรือร่องรอยทางดิจิทัลนี้ย้อนกลับมาทำลายเราได้นะคะ เพราะร่องรอยทางดิจิทัลยังหมายรวมถึงการที่โพสต์อะไรๆลงไปในโซเชียล การส่งข้อความหรือภาพให้เพื่อนในไลน์ การค้นหาข้อมูล การค้นหาสินค้าและบริการด้วยนะคะ ไกลตัวเรามากๆเลย เพราะว่าใช้กันอยู่ทุกวัน และสิ่งเหล่านี้ก็ถูกบันทึกไว้หมดค่ะ จึงกลายเป็นร่องรอยทางดิจิทัล ที่เป็นไปได้ทั้งร่องรอยเชิงบวก และร่องรอยเชิงลบ โดยร่องรอยดิจิทัลเชิงบวกก็คือการโพสต์ การคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์ ในแง่ที่ดี เป็นกลาง จริงใจ ชื่นชม และสุภาพ รวมถึงการค้นหาข้อมูลที่สร้างสรรค์ด้วย ส่วนร่องรอยดิจิทัลเชิงลบ ก็เป็นร่องรอยจากพฤติกรรมที่เราสร้างขึ้น แล้วอาจทำให้คนอื่นเดือดร้อนเสียหาย หรือแม้กระทั่งสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้กับตัวเราเอง ส่งผลไม่ดีต่ออัตลักษณ์ทางดิจิทัลของเราเอง ไปจนถึงอาจเกิดโทษ คดีความ หรือสร้างความรำคาญนะคะ เช่น โพสต์หรือคอมเมนต์ต่อว่าด่าทอผู้อื่น พาดพิงถึงผู้อื่นในทางไม่ดี เสียดสี หรือไม่ระวัง ใช้ข้อความไม่สุภาพหรือถ้อยคำที่รุนแรง นำคลิปหรือภาพส่วนตัวของผู้อื่นมาเผยแพร่ลงโซเชียล แล้วก็สร้างความอับอายสร้างความเสียหายให้กับผู้อื่น รวมไปถึงการท่องเว็บการค้นหาข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์หรือข้อมูลที่ไม่สร้างสรรค์ เพราะการค้นหาของเราก็จะเป็นร่องรอยดิจิทัลเช่นกัน ถ้าไม่อยากทิ้งร่องรอยดิจิทัลทางการท่องเว็บและค้นหาเอาไว้ ให้ใครมาตามได้ว่าเรากำลังสนใจอะไร ในหลาย ๆ แพลตฟอร์มก็จะมีฟีเจอร์ให้เราเข้าไปใช้แบบไม่ระบุตัวตนได้นะคะ ก็ลองศึกษาในแต่ละบริการกันดูค่ะ และทีเนี้ยถ้าเราได้รับความเสียหายจากร่องรอยดิจิทัล ไม่ว่าจะทั้งจากที่เราไปสร้างร่องรอยเชิงลบเอาไว้ หรือจากร่องรอยที่เราทิ้งไว้ แล้วมีคนมาสร้างความเดือดร้อนให้กับเรา ก็ทำได้ดังนี้นะคะ หากโพสต์ที่เราเคยเขียนไว้ถูกผู้อื่นนำกลับมาโจมตีหรือทำร้ายเรา เบื้องต้นก็ลบหรือแก้ไขโพสต์ที่เป็นปัญหานั้นไปซะก่อน แม้จะมีคนแคปหน้าจอเอาไว้แล้วก็ตาม เพื่อไม่ให้คนไม่ประสงค์ดีสามารถนำโพสต์หรือเม้นต์นั้นมาโจมตีเราต่อได้ แล้วหากโพสต์นั้นส่งผลกระทบกับใคร ก็ควรแสดงความเสียใจด้วยการขอโทษ และยอมรับผลในสิ่งที่ได้ทำไปแล้ว เพื่อให้บรรยากาศผ่อนคลายขึ้น แล้วก็ไม่กลับไปทำซ้ำเดิมนะคะ หากเราถูกละเมิดข้อมูลส่วนตัวโดยสวมรอยบัญชีโซเชียล ให้รีบกด report และเปลี่ยน password แล้วก็รีบโพสต์บอกเพื่อนๆและคนรู้จักให้รู้ว่าเราโดนแฮ็กเพื่อเตือนไม่ให้คนอื่นโดนหลอกค่ะ แต่ถ้าหากคนที่โดนแฮ็กไม่ใช่เรา แต่เป็นคนรู้จัก บางทีเขาอาจจะยังไม่รู้ตัว ก็อย่าลืมช่วยกันเตือนและช่วยกด report ให้ด้วยนะคะ ระวังเรื่องการโพสต์ภาพของมีค่าและข้อมูลส่วนบุคคลที่มากเกินไป เพราะอาจจะมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาหลอกลวงเราได้ แต่ถ้าหากเราพลาดตกเป็นเหยื่อไปแล้ว ก็ให้รวบรวมหลักฐานต่างๆ แคปแชทและโปรไฟล์ของคนที่มาหลอกลวงเรา หรือถ้ามีหลักฐานการโอนก็เก็บไว้ด้วย แล้วไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ ถ้าหากถูกตามจาก location ที่แชร์ หรือรูปที่แท็ก แก้ไขจัดการได้ไม่ยากค่ะ เริ่มจากไม่เช็คอินในสถานที่ส่วนตัวอย่างเช่นบ้าน แต่ถ้าไปร้านอาหารหรือสถานที่สาธารณะ อันนี้ถ้าอยากเช็คอินก็ได้นะคะ หรือคนไหนที่ไม่อยากให้ใครติดตามเลย ก็ให้ตั้งค่าการมองเห็นแค่เฉพาะเพื่อน หรือปิดการแสดง location บนโซเชียลไปเลยค่ะ แต่ยังไงก็ตามทางที่ดีนะคะ เพื่อไม่ให้เราจะต้องกลับไปแก้ไขปัญหาที่เกิดจากร่องรอยดิจิทัล สิ่งที่เราสามารถควบคุมและทำได้ตั้งแต่ต้นเลยก็คือ คิดให้ดีก่อนโพสต์ เพราะโพสต์ของเราในวันนี้อาจจะกลับมาทำร้ายชีวิตเราในอนาคตก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำลายชื่อเสียง ทำลายภาพลักษณ์ ทำลายความน่าเชื่อถือ เป็นคดีความ หรืออาจทำให้ไม่ได้งานที่ตั้งใจ เพราะสิ่งที่เคยโพสต์เอาไว้ในอดีตก็ได้ค่ะ และติดตาม digital Thailand กันเป็นประจำเพื่อที่จะได้รู้ทันการใช้ชีวิตในยุคดิจิทัล และใช้ชีวิตในยุคดิจิทัลได้อย่างมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ